สีสันฉูดฉาดไม่ธรรมดา
ชิวๆความอาบัติมาถึงบ้านของนาแล้ว
ไม่ได้ข่าวแผลสดเลยเหรอ สวัสดีค่ะคาปากวันนี้นะคะบุกมาเลยอยู่ในห้องแล้วเรียบร้อย ชายหนุ่ม
สวัสดีครับสวัสดีครับแซ่บแซ่บ
MIXIEMIXX ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราก็มีโจทย์มาให้ด้วยวันนี้คืออยากจะ ให้ช่วยแต่งตัวขอ3สถานการณ์ไปทะเลไปทำบุญไปพบญาติผู้ใหญ่
ได้ได้จัดไปจัดไป
จัดไปค่ะจัดไป
จัดไป
สีสันฉูดฉาดไม่ธรรมดาฉันว่าไม่ใช่ไปวัด
ชิวๆชุดทะเลชุดทะเลชิวๆใช่มีกันแบบนี่กันแดดนะกันแดด
นี่คือชุดไปทะเลของคุณ โอเคกันแดด
กันแดดสาวไม่โดน
ไอ้หมวกอย่างนี้มันทรงนี้มันกันได้จริงใช่ไหมก็สีสันนี้นะเข้ากับทะเล คิดว่าโอเคคิดว่าได้ขอดูชุดต่อไป
ชุดต่อไปนะ
ขอดูชุดต่อไป โอ้โห โอโม่ขนาดนี้ ไปวัด
แบบว่าแบบ ฮิปฮอป
เฮ้ยคุณก็แต่งตัวเรียบร้อยได้เหมือนกันเนี่ย
นี่เรียบร้อยไหม
เขาก็สไตลิ่งตัวเองออกมาได้นะแล้วไม่กลัวร้อนไม่กลัวร้อนเหรอไปวะ
ไปวัดไปวาไปวัดไปวา เรา
ถอดออก
ไปแบบเท่ๆก่อนไงไปเต็มๆก่อนไง่
แต ว่าธีมชุดเขาได้ไม่ติดชุดนี้ผ่านให้ผ่าน ชุดหน้านี่เป็นอันที่แบบ คาดหวังเลยนะอย่าทำ
อันนี้อันหน้าคือสวนสนุกปะ
ไม่ใช่
อ๋อ
อันหน้าคือไปพบญาติผู้ใหญ่
จัดไปครับรอดู นี่ครับ
ถ้าฉันมีแฟนแล้วพาแฟนไปพบญาติที่บ้านแล้วแฟนแต่งตัวสีจัดจ้านขนาดนี้ที่บ้านจะบอกว่าอะไรวะเนี่ยนึกภาพไม่ออก
สวัสดีครับนะ
บอกเลยนะสวัสดีพ่อแม่นี่
ความอาบัติมาถึงบ้านของนาแล้ว ลูกสาวบ้านนา เสร็จผมแน่นอน
มันก็เป็นเขาดี
ให้รู้ไปเลยไงว่าแบบโหยผมนะ MIXIEMIXX เลยอ่ะ
โอเคมางั้นเดี๋ยวเราได้ชุดแล้วเสร็จแล้ว3ลุค3สไตล์
ครับผม
ขอนั่งคุยหน่อยได้ไหมประเด็นโสดไม่โสด
ได้ครับ
ได้ข่าวแผลสดเลยเหรอ
ก็ นิดหน่อยนิดหน่อย
เหงาไหมเหงาไหมช่วงนี้เหงาไหม
ไม่เหงาครับไม่เหงาไม่เหงา
ไม่เหงาแต่เพื่อนย้ายออกหมดเนี่ยนะ
ตอนแรกห้องเนี้ยคือเหมือนเช่าไว้ว่าแบบเอาไว้เวลาที่อัดเพลงพวกมันดึกๆแล้วก็ พอเครียดขับไกลผมก็อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่
อืม
พอจังหวะต้องมาอยู่ที่นี่คนเดียวแล้วแบบจริงๆไอ้พวกนั้นมันก็ หมดสัญญาพอดีก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นเลย
แล้วต่อจากนี้จะเหงาไหม
ไม่เหงาเดี๋ยวเนี่ยซื้อเกมมาผมไม่เคยซื้อเกมมาเล่นเลยแต่ก็ลองเปิดประสบการณ์คนเดียวซื้อเพลงมาลองเล่นอะไรอย่างงี้
เฮ้ย ก็ทำมาแล้วนี่ทำมาหมดแล้ว
ลองหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้วแล้วเสร็จปุ๊บก็ไปมองจออีกอันที่ว่าง
อ๋อ hurt กว่าเดิม hurt กว่าเดิม
เอางี้ดีกว่าจุดเริ่มต้นของการโสด
ผม
ชัดๆเลยนิต้าโสดใช่ไหมตอนเนี้ย
เออตอนนี้คือโสดใช่ไหมสนิทเลยใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าถามก็ให้บอกว่าโสดนะ
แล้วมีลุ้น return ไหมเนี่ย
ก็มีนะผมว่านะ
เอ้ยเอ้ยทำไมเสียงสั่นวะ
<laughs> แต่แค่เหมือนตัวผมเองครับที่แบบเป็น feel เป็นบ้าอยากจะแบบอยากมีเวลาของตัวเองเพิ่มขึ้นเยอะๆใช่ๆอยากจะแบบ
อ่า
ไป เดินห้างเวลาที่อยากเดินเมื่อไหร่ก็ได้ไม่แบบเหมือนไม่ต้องมันคล่องตัวอะไรอย่างงี้เฉยๆอะไรเขาก็ไม่ได้เขาเป็นแฟนที่เรียกว่าแบบดีมากๆนะครับไม่ได้มีข้อบกพร่องอะไรเลยยอม
อื มอืม
เกือบทุกอย่างเลยด้วยแต่ว่าแบบเป็น
อืม
part ผมเองที่รู้สึกว่า duty อะความรับผิดชอบในฐานะที่แบบ เป็นแฟนที่ต้องทำให้ที่แบบว่า บางทีมันเรายังรู้สึกว่าแบบเออยังอาจจะยังไม่พร้อมทำให้จริงๆมันนานนะคบกันตั้ง9ปีแล้วนะครับ นานมาก
โอ้ my god 9 ปี
บางที บางทีมันจะริ ใช่มันเลยรู้สึกว่าเขาคบตั้งแต่ผม19ด้วยอะคบกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยกลัวว่าแบบว่า พอมาถึงจุดหนึ่งนี่เขาต้องแบบต้องรีบ settle แล้วแต่ผมแบบยังอยากแบบว่าแบบกลับไปสนุกอยู่เลยอะไรเงี้ยกลับไปเป็น
อืมอืมอืม
พอก็รู้สึกว่ามีช่วงชีวิตหลายช่วงที่แบบว่าก็ทำแต่งานขาดสนุกไปเยอะหรืออะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีมุมที่แบบว่าก็คิดถึงแบบ ตอนอยู่คนเดียวอะไรงี้เหมือนเยอะๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบ บอกเขาไปว่าเออ ขอเป็นโสดก่อน
ก็จบลงด้วยดี
แต่เป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบสนิทกันมากๆเหมือนเดิม
ยังคุยกันอยู่ไหมคุยกันอยู่
ก็คุยครับคุย
เวลาแบบว่าคนเราเลิกกันแล้วยังคุยกันอยู่มันคุยกันเรื่องอะไร
Good night บ้างอะไรอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากเหมือนเขาเองเขาก็บอกว่าแบบรู้สึกว่าไม่ได้อยากให้ผมต้องหายไปจากชีวิตไปเลยมันอยู่กันมาตั้ง9ปีก็อยากมีมุมที่รู้สึกว่าแบบเออก็ เออถ้าคิดถึงจริงๆบางเวลาก็บอกก็ได้มั้งคงไม่ต้องให้มีแบบว่า อีโกเข้ามาขวางว่าแบบเออเหี้ย อย่าเลยอะไรเงี้ยเพราะช่วงอาทิตย์ที่มันแบบ ทะเลาะกันแล้วห่างแล้วก่อนที่กลับไปคุยกันมันก็ ผมก็มีมุมที่แบบ <tsk> ไม่ได้วะต้องแบบใจแข็งอะไรอย่างงี้ ใช่ครับไม่คิดถึงก็ไม่ได้ทักไม่ได้อะไรแต่ตอนนี้ก็โอเคพอรู้สึกว่ามันห่างกันแบบได้ด้วยดีก็เออก็คิดถึงก็บอกกันได้อะไรงี้ก็แบบ Good night อะไรอย่างเงี้ยครับเขาไปไหนก็ยังมีบอกกันได้บ้าง
อ้าวแล้วเราไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไปบ้างเหรอรู้สึกว่ามีอะไรขาดไปไหม
รู้สึกธรรมดามันแบบเอาจริงมันก็ ครึ่งชีวิตนะค่อนชีวิตอยู่นะแบบ
เออ9 ปีเลยนะไม่เจอ่แบบไม่รู้สึกว่าแบบอะไรจางหายไปบ้างเหรอ
ใช ใช่ตอน ใช่ๆแค่รู้สึกว่าไม่ได้อยากไม่คิดว่าเขาหายไป จากชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่มีระยะ ให้กันมากกว่าอะไรรู้สึกทำอะไรแล้วแบบดีใจเจออะไรแล้วคือก็คงยังพิมพ์บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับนึกเพราะมันนึกถึงกัน มันก็เป็นเหมือน เพื่อนสนิทที่สุดอยู่อะไรเงี้ย
แล้ว MIXIEMIXX เนี่ยคือเป็นอะไรกันแน่เป็น influ
<chuckles>
เป็น TikToker
ครับ
เป็น RAPPER เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์หรือเป็น อะไร
อยากเป็นทั้งหมดเลยครับ
ที่มาอยู่ๆ
ที่มาแต่ที่มาที่แบบ
ทำไมถึงเป็นคุณอ่ะ
แต่ที่มาที่คน รู้จัก โดยรวมมากที่สุดน่าจะเป็น TikTok ครับเป็นคลิปที่แบบว่า สอนสแลงฮิปฮอปภาษาอังกฤษบ้างหรือว่าแบบว่าคลิปตลกแบบสอนแบบ ออกแบบ accent นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยใน TikTok ก็จริงๆก็ต้องให้เครดิตไอ้กันเนอร์เหมือนกันครับตอนแรกมันก็
อืมๆๆ แต่กันเนอร์ย้ายออกไปแล้ว
จริงๆกันเนอร์ไม่ได้อยู่อยู่แล้วนะเป็นห้องโปรดิวเซอร์ครับใช่ๆแต่ว่ากันเนอร์ทำที่เพลงที่นี่จนแบบเหมือนเป็นห้องมันแล้วอะมาอยู่
อ๋อ
แบบประจำอะไรเงี้ย แต่ก็ใช่ไอ้กันเนอร์เองก็จริงๆเหมือนเป็นคน คอยทำ TikTok กับผมชวนผมทำ TikTok เลยครับแรกๆก็เหมือนเคยทำ
อืม
เหมือนทำเพลงแรกๆยังที่ยังไม่มีคนรู้จักเลยแล้วกันเนอร์บอกว่าเพลงนี้มันชอบอะไรเงี้ยก็เลยลองเล่น TikTok ดูก็เลยก็ work ดีคนก็รู้จักเริ่มรู้จักบ้างก็เลย ถ่าย TikTok นู่นนี่แล้วก็มีวันหนึ่งมันเหมือนกันเนอร์มันก็ชอบถามเวลาฟังเพลงด้วยกันอะว่าแบบอันนี้แปลว่าอะไรวะอันนี้แปลว่าอะไรวะอะไรเงี้ยผมก็ตอบ
อืม
มันก็บอกเออมึงก็ทำคลิป บอกคนแบบที่สอนมันก็ได้นะอะไรเงี้ยผมก็ โอ้เหรอวะอะไรเงี้ยคนเขาจะ
เอาคุณลองออกเสียงแบบว่าอันเนี้ยเนี่ยแมสเนี่ยอะ
The Mask The Mask The Mask <chuckles>
Jurassic Park อะ
Jurassic Park
Bearbrick
Bear Brick <chuckles>
Supreme
Supreme
Bape
Babe
Ambush
Ambush
คือคุณไปเรียนที่ไหนมาคุณถึงได้สำเนียงเป๊ะอย่างนี้มา
ผมเรียนอินเตอร์เฉยครับ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าเหมือน จริงๆที่สอนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยคือมันเป็นคลิปตลกเอาฮาเหมือนกันเฉยๆเหมือนแค่ก็กันเนอร์เหมือนกันแหละแบบว่าแบบเขาก็แบบว่าแบบ มันน่าจะเป็นความรู้เหมือนกันนะถ้าสอนคนออก
อืม
เสียงอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็น way แบบสอนธรรมดาเลยมันก็คงเบื่อๆก็เลยทำก็เลยแบบ
อาๆๆใช่
เพราะผมเป็นแบบว่า ไลฟ์สไตล์แบบ ฮิปฮอปทำเพลงนู่นนี่นั่นตลกดูฮิปฮอปอะไรกันอยู่แล้วก็เลยแบบก็ ทำคลิปแบบเดิมแต่ว่าก็บวกอันนี้เข้ามาให้มันแบบว่า educational
เป้าหมายชีวิตเนี่ย ที่ยอมเป็นโสดเลยเนี่ยกัดฟันเป็นโสดเลยเนี่ย คุณมีเป้าหมายอะไร ว่าที่คุณจะทำ
ก็อยากตั้งใจ ทำเพลงให้ได้เยอะๆในช่วงปีนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
เพราะว่า รู้สึกว่า โมเมนตัมของมันกำลังมามากๆอะไรเงี้ยเหมือน
อืม
จริงๆเรียกว่า ก็ทำเพลงมา เรียกว่าไม่ได้จริงจังกับมันมากแบบประปรายมาก็ 4-5 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ เหมือนยังไม่ค่อยเห็นเรียกว่าทำแบบไม่ค่อยเห็นแสงเลยอะทำแล้วก็ทำงานประจำเป็น graphic designer ไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ ลงทุนทีก็แห้วทีก็มองก็ยังไม่ค่อยเห็นแสงแต่ว่าพอทำมาจน เรียกว่าจังหวะชีวิตช่วงนี้มัน ทำงานกับกันเนอร์มาสักพักนึงเจออะไรแล้วก็รู้สึกว่าแบบ โมเมนตัมเรื่องนี้กำลังมามากก็รู้สึกว่าแบบอยากจะ ไปตรงนี้ให้สุดด้วยแล้วก็แบบ มีแบรนด์เสื้อผ้าที่กำลังจะ ปล่อยด้วยอะไรเงี้ยแบบก็
อืม
ตั้งใจทำกับมันมากอะไรเงี้ยทั้งแบบมันก็คงต้องใช้ทั้งทุนทั้งอะไรในการทำก็เลยแบบว่า
อืม
แค่แบบ <tsk> ไม่อยากให้เขาห่วงหรืออยู่แล้วแบบอะไรอยากให้แบบ รอดูตั้งใจรอดู
และความรักกับความฝันเนี่ยมันไปด้วยกันไม่ได้หรอ
จริงๆได้นะแต่ผมว่า
ไม่แต่ผมว่าได้แต่ผมว่า
มันแล้วแต่แบบ character คนด้วยอะไรเงี้ยแต่แค่ของผมตอนแรกผมไม่เคยเข้าใจเหมือนกันนะที่แบบว่า
ความฝันของคุณมันไม่ต้องมีแบบ กำลังใจเหรอ
มีแต่ว่าแบบพอไม่ได้อยู่จุดนี้จริงมันตอนแรกผมไม่เข้าใจนะที่แบบ พี่ RAPPER หรือไม่ต้อง RAPPER ก็จริงๆก็ ศิลปินแต่ว่าจะไม่แขนงไหนก็ได้อะไรถ้าแบบเหมือนค่อนข้างเป็นนักร้องศิลปินเขาค่อนข้างจะ เจอปัญหานี้เหมือนกันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า มันเหมือนน่าจะเป็นความ อะไรที่ยังห่วงหน้าห่วงหลังอะไรเงี้ย
อืม
สำหรับคนที่จะทำอะไรอย่างงี้แล้วบางทีมันอาจจะพอห่วงหน้าห่วงหลังแล้วมันก็ทำให้ไฟไอ้ตรงที่จะทำงานมันน้อยลงแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามัน
อืม คุณอยากโฟกัสในงาน
ใช่อะไรเงี้ยคงแบบว่า
เอาสุดท้ายแล้วถ้าสมมุติว่าคุณประสบความสำเร็จในด้านการเงิน แล้ว นอกจากเงินแล้วคุณต้องการอะไรในชีวิตอีก
จริงๆถ้าแบบก็เคยคิดอยู่นะว่าถ้าแบบว่าถูกลอตเตอรี่ จริงอาจจะไม่อยากทำอะไรก็ได้นะ <laughs> แต่ว่ามันไม่ถูกนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็เลยต้องทำอะไรที่แบบว่า กูเลือกที่จะทำแล้วอะไรเงี้ยเหมือนชีวิตมันผมเลือกไปแล้วว่าผมแบบ
เออ
จะทำ graphic design ตั้งแต่ตอน 15-16 อะไรเงี้ยแบบว่าผมตอนนั้นผม พี่เว ให้ผมลองทำผมก็ลองทำแล้วผมก็ชอบเลยแล้วแบบพอเรียนจบก็ทำมาเป็นอาชีพเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ชอบเพลงอีกอย่างนึงแล้วก็กลายเป็นว่ารู้สึกว่าชีวิตนี้ตั้งแต่ 15-16 ก็ รู้จักแค่ 2-3 อย่าง <laughs> ก็เลยแบบว่า กูทำอย่างอื่นไม่ได้ กูต้องทำอันนี้ให้ได้แบบให้ได้จริงๆให้ได้ที่สุดแล้วเพราะว่าชีวิตไม่มีทางเลือกแล้วแบบไม่มีผมอยู่แบบว่าแบบบอกตัวเองว่ามึงไม่มีทางเลือกแล้วมึงต้องเอาให้ได้อะไร
อืม
ซึ่งผมก็ต้องคิดว่าทำไม่ได้มันทำได้แน่ๆเพราะว่าแบบ มันเหมือนกับแบบ มันไม่มีทางเลือกแล้วครับผมมันชีวิตไม่งั้นผมก็อดตายอะไร
เออ
ต้องเอาให้ได้
แล้วช่วงนี้อ่ะฝากผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็ตอนนี้เพลงที่ปล่อยไปแล้วก็มีหม่ำเท่งโหน่งนะครับชาวแก๊งกันเนอร์พิกซลี่
ขอสักท่อนได้ไหม
โหน่งเท่งหม่ำหม่ำเท่งโหน่งดิบว่าจะไปน้องชาย
ขอบคุณ MIXIEMIXX นะคะที่มาออกรายัการคาปากให้เราสำหรับเทปต่อไปอยากให้ใครมาออกคอมเมนต์กันมาได้ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคร บ สวัสดีครั บ